ก็ขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ เราจะมาเล่นตัวละครใหม่นะฮะ มัน มีพลังนะเพราะว่าเมื่อ เทคแรกอัดไปแล้ว มันใช้ไม่ได้นะฮะก็เลยมาอัดใหม่รอบสอง ก็ โอเคผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่าโซระนะฮะก็จะเล่นเป็นโหมด เอ ไอ นะเพราะว่า ผม ไม่ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นอันนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่เข้ายังไม่ถูกเข้ามือเท่าไหร่ ก็เลยจะเล่นเป็นโหมด เอ ไอ ไปก่อนแต่ว่าจะเล่นเป็นโหมด ยากที่สุดนะฮะ โอเคไปกันเลยเพราะว่ารีบเล่นต้องรีบทำแล้ว ไม่รู้เสียงพัดลมเข้าไมค์เปล่านะ นี่นะฮะมีมีกิจกรรมสปอนบ๊อบมาด้วยแค่อยากทำอยากเล่นก็มาทำกันได้นะฮะ คือโมบายแจกของโอ้ยเกิดผิด ตอนนี้โมบายแจกของเยอะมากนะฮะ skin เฟลิน ปีนี้ก็สวย โอเคเราจะเข้าให้ฉันนะนี่ไงมาแล้วพูดถึงก็เข้าเลย อืมไปเลย โซละ
The clouds are ever shifting, but this heart remains steadfast.
วันพีซดีๆนี่เอง ผมจะเอาลูนติดคลิมานะฮะ น่าจะพยายาม ช่างมันและกันเรื่องลูน โอ้ my god ฝั่งนั้นมีเซเบอร์ อืมหนักอยู่ เดี๋ยวไม่แล้วเรา เพราะเรา เก่งอ่ะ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 เฮ้ย อะไรเนี่ยเซเบอร์ skin Golden Fade แล้วก็มี Green Fade
Welcome to Mobile Legends!
โอเค เราก็จะไป กันที่ด้านบนเลน อี เอ็กซ์ พี นะพี่น้อง เราจะยิงไม่ได้เพราะว่าตาที่แล้วเราแพ้เราโดนเล่นยาตั้งแต่ต้นเกมเลย โอ้ my god jeez
The tribe elder once said,
จึ๊กจึ๊กโป้ง skill แรกเป็น skill ที่เรียบง่ายมากๆเลยนะครับโป้ง <laughs> จะซึกสิงเหนือทำไม เลยเพื่อนแทงให้หน่อย อืมอืม จึ๊กจึ๊กโป้งโอ้ เพื่อนถอยมา อืมอืม โอ้เพื่อนโอ้เข้าไปตีทำไมในป้อมเพื่อน
Today's forecast, cloudy.
ฟิกเกอร์โยก อืม อืมปิดให้แล้วเพื่อนบาร์มอน
Traveling caravans. Take this!
อืม <laughs> ต้นเกมเราต้องรีบฟาร์มนะโซลาเพราะว่าเป็นตัวที่ฟาร์มช้ามากเพราะว่าอยู่เลน ดี เอ็กซ์ พี ด้วยแหละ อืมอืม อืมข้างล่างเกิดอะไรขึ้นสามตัวเนี่ย
Ever get beat up by a cloud?
แล้วเพื่อนมึงจะเข้าไปตายอีกแล้วเนี่ย อืมสภาพกูนี่ล่อแร่สุดละ
The wind's just right.
เขาไปยิงจะดีกว่าโอ้ my god แหลกชิบหาย โอ้ my god เป็นไรเนี่ย อือหือ แหลกชิบหายเลย โอ้ย ตีเข้าไปครับฟาร์มเข้าไปฮะ ไม่สน สิ่งรอบข้าง
Today's forecast,
อืม อืม โหล่าโหล่าโหล่า อืมเจอมาปืนกลกูหน่อย อืมโอเคกู หรือว่ากูแชร์เน็ตแล้ว นี่วะ ช่างมันละกันเฮ้ยเซเบอร์ มาไงเนี่ย ฆ่ามันไอ้ควายธนู โอ้ อืมเอายันบ้านแต่กูตายไง อ๋อ
Always drift back together. Wispy,
Team destroyed a turret.
I can be any cloud I want.
โอเคเราจะไปเอาเต่าแล้วนะ ติดแช่ใน เออดีขึ้นเยอะ
The more thrilling the ride.
โอ้รอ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 จะไปไหนน้อง อืมเอาต่อดีกว่า
Today's forecast.
ไม่ได้ค้อนไม่เป็นไรอะต้องรีบเอา ไม่เอาไม่ได้ อืมแต่ตัวนี้แต่โซล่าก็ดูดเลือดได้อยู่นะฮะ นี่เซเบอร์มึงไหม อย่ายกกูอย่ายกกูอย่ายกกูโอ้ย อืมกูแค้นกูแค้นกูแค้น นี่อย่าไปเจอท้ายเกมนะมึงกูจะฆ่ามึง แล้วกูกำลังโดนกีปะตีปะ อืม มาเปิดอันตีมามาสู้กับบ้าป่าเอ้ย
Ever get beat up by a cloud?
อืม นี่มึงเจอกูไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรกู นี่ โอ้ยแม่งฝึกหาพ่อมาข้างนอก แขนตัวเนี้ยกูแขน ไม่ต้องสนเนี่ย ได้ขวานละ แค่นี้ก็ เริ่มละเทียมทานละ ไหนมึงอยู่ไหน
The storm, the more thrilling the ride.
อืมอืมอืม อืม อืม ส skill skill สีขาวคือ stun skill สีฟ้าคือดูดเลือดนะฮะ โอ้ my god อี ซูกะ อีอีซูกะ เรียส นี่ นี่นี่โอ้โหโดนลัก
The Drive Elder once said, Compass an adventurer needs is their determination.
เฮ้ยเฮ้ย เจเคนกูเคนกูจะเอาเต่าให้มันเอากูเคน มานี่มานี่ อืมอี เอาติดคีมานี่ ตีแรงอยู่นะ แต่อยากแต่อยากได้ติดคีเยอะกว่านี้ใครใครมีรูนบอกบอกมานะใครมีเซตบอกมานะ บอกมาได้เลยผมผมไม่เกี่ยงอะไม่ได้เกี่ยง มีอะไรบอกกันนะ เปลี่ยนร่างนี่กะ หมัดปึ้งปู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 งชึกชึกจกปูงชึกปูง อี อี สำศพสำศพอีสำศพอืม สำศพครับ ติดทีไฟ ไอเซเบอร์มึงอยู่ไหน กูจะไม่ให้มึงเกิดเลย เจอละ รวมพล รวมโฮ บูลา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 โอ้ยไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย กูแค้นเนี่ย บอมอนมึงไปอยู่อะไรทำไมนู้น โอ้เพื่อน ตายนะมึง นั่น เจออะไรวะเนี่ยวายอ๋อ อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่า อย่าซีเรียสนี่มันน้ำลายมันไม่ก็ เรียกอย่าไปเสียใจ ที่ต้องเรียบเอย อืม เปิดร่างใหญ่เลย อืมอืมอืม อืมเนื้อเฮียอ๋อ อืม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 อีอีอืมอืมตีป้อมเอาตังค์นะฮะ กูตายน้องอ่ะ บูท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  อืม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  ทำอะไรไว้มึงทำอะไรไว้
Like that! No sandstorm can stop me!
อีอย่าให้กูจับมึงได้นะไอ้เหี้ย
Take this! The fiercer the storm, the more thrilling
เพื่อนอติ
I've seen this from the traveling caravans. Gotcha! Ever get beat up by a cloud?
ลาดอัปป่าเลย ฮีอย่าให้มันเกิด
The wind's just right.
กูไม่ปล่อยให้พวกมึงเอาของหรอก อืมอืมกำไร
An enemy has been slain.
อืมอืมรัวไป รัวมัด เอ้ยชอเอ้ยชอ อี
An ally has slain Lord.
กู แค้นในตัวนี้
Now you lead the way to the next adventure.
มันมาคุณ ไปไหนน้อง อืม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 
An enemy has been slain. Unstoppable.
อืมอืมอืม
Double kill.
แม่งลัดกูไอตัวเนี้ย โอ้โห
Wispy, fluffy, stormy.
An ally has been slain.
ตบน้ำหน้า ตายไหม
Enemy double kill. Monster kill.
กูแค้นกูแค้น ถึงจะเป็นอะไรกูก็แค้นเป็น
Your team destroyed a turret. Shut
โอ้ โดนใครโดนไทเกียวฆ่าวะ ตีรอตีเออ ตายสักทีนะ <laughs> โอ้ก็ ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับขอบคุณที่อะไรของกูเนี่ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะฮะถ้าผิดเรื่องไหนก็ขอโทษด้วยนะฮะสามารถ สามารถพิมพ์บอกกันได้เลยนะผิดตรงไหนบอกกันได้ฮะไม่ไม่พิมพ์ถามกันนะฮะเป็นเด็กดีเป็นทุกคนดีนะฮะ งั้น อย่าเล่นเนี่ย อย่าบอกนะว่า ไม่กูอีกแล้วเหรอ งั้นก็ช่างมันแล้วกันนะฮะ ถ้ามันถ้ามันได้ผมก็จะลงคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ ให้ได้ดูก่อนใครด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์ขอเยอะๆเลยนะฮะ ค่ากินข้าวผมจะไม่มีแล้วนะ เพราะว่า ไม่มีตังค์กินนะฮะ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ